สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม บาดนี้ก็สิมาเว้าถึง เรื่องเลขลับวงในอีกแล้วครับ คุณพ่อคุณแม่ เป็นจังได้คือเฉียดไปเฉียดมาสองโตมาโตเฉียดไปเฉียดมาอยู่ เป็นหยังคือเป็นจังสี่สิจับทางจังใดครับบาดนี้เอา บอกผมเนี่ย สิเอาจังใดดีครับ เลขลับวงในนี่ครับ อ้าว ข้อดีมี ข้อดีมีแน่นอนล่ะ สองโตมาโต ข้อดีนี่ สองตัวมาตัว แต่บัดนี้ สิหาเอาอีหยังมาจับใส่ สิไปเอาเลขตัวใดมาคู่กันมันค่อยสิถืกมันค่อยสิเข้า แต่ให้มาสองตัวมาตัวนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วดิครับ FC ครับมันบ่แม่นเรื่องง่ายๆดิที่สิเลือกเลขมาปล่อยแค่ หางเดียวก็คือคู่นึงเนี่ย ให้มันมาตัวนึงเนี่ยมันบ่แม่นเรื่องง่ายๆดิครับ3งวดติดแหละที่บุญนำโชคตามมานี่ ยังของใจบุญนำโชคอยู่ ของใจคักอีหลีเดี๋ยวงวดหน้านี่งวดวันที่1กรกฎาคม2565นี่ ตามต่อครับ FC ครับ จังได้ก็สิตามต่อ มันสงสัยในใจมันเป็นจังไดมันคือเฉียดไปเฉียดมาสินี่ครับ FC จังงวดที่ผ่านมามือนึงนั่นงวดวันที่16มิถุนายน ให้มา91เม็ดเดียว เลขไปออก92บาทนี้ขยับลงมาเป็นลางนี่ครับ FC ขยับลงมาเป็นลาง แต่หลัก10คือมาเก้า มาเก้าตรงๆเลย เสียจังใดดีครับ FC ซอยบุญนำโชคคิดเนี่ยบัดนี้ เอา เดี๋ยวบุญนำโชค สิขึ้นภาพให้เบิ่งนี่นะครับคุณพ่อคุณแม่ ได้สิว่องให้เบิ่งไปที่ละ งวดที่เพิ่นให้มา ทางคุณพี่ท่านนี้นะครับผม หลังจาก โทรมาหาบุญนำโชค สิให้ตัวเลขว่าสั่นสิให้ตัวเลขถ้า มันสิเป็นประโยชน์ต่อ FC ขายมางวดนี้เป็นงวดที่3ไล่มาตั้งแต่งวดแรกที่เพิ่นให้มาเลย ก็คืองวด วันที่16พฤษภาคม2565นะครับ พี่สาวท่านนี้นะครับ ให้มา72เม็ดเดียว ให้มา72เม็ดเดียว เลขไปออก12บนนะครับ เลขให้มา72เม็ดเดียว แต่เลขไปออก12บนงวดวันที่16พฤษภาคม2565นะครับ2ก็มาในหลักหน่วยบน ต่อมางวดต่อมาก็คืองวดวันที่1มิถุนา2565ก็ให้ตัวเลขมาก็คือ46เม็ดเดียว ฟังอีกเทื่อนึงครับให้ตัวเลขมากก็คือ46เม็ดเดียว เลขลดดันไปออก96ครับ96บนอีกเช่นเคย ก็เป็นหลักหน่วยบนที่มาตรงอีกเหมือนเดิม ก็คือ6บาทนี่ งวดล่าสุด ก็คือ งวดวันที่16มิถุนาที่ผ่านมานะครับ คุณพี่ เพิ่นให้มากก็คือ ให้มา91เม็ดเดียว ให้มา91เม็ดเดียวบาทนี้ บ่ว่าสิเป็นบุญนำโชคเองหรือว่าทาง FC ที่ติดตามอยู่นี่เลขลึกลับวงในนี่ ก็คิดว่าหลักหน่วยเพิ่นต้องมาอีกแม่นบ่ครับ มันกลับมาเป็นหลักสิบเพิ่นบัดนี้ครับเพิ่นให้มา91เลขมาออก92ลงมาลางดิบัดนี้ครับ เฉียดไปแต้มเดียวเท่านั้น ให้มา91เลขออก92เฉียดแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับ FC มากลายเป็นหลักสิบบัดนี้งวดล่าสุดกลายเป็นหลักสิบ เดี๋ยวงวดต่อมานี่แหละ สิมาจับ เฮ็ดจังไดก็ได้บุญนำโชคเดี๋ยวสิจับทางเพิ่นให้ได้เลย เลขเพิ่นให้มาเนี่ยโอเคแล้วดิถูกต้องแล้วล่ะ แต่ สิจับทางให้มันถูกว่า สิเฮ็ดจังใดให้เลขของพี่เพิ่นเนี่ยไปเกิดประโยชน์ให้มากที่สุดครับ FC แฟนช่องครับ ก็จังที่เห็นนี่แหละครับ มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆนะครับปล่อยเลขมาโตเดียว2ตัวมาตัวเนี่ยให้มันมาสักตัวหนึ่งก็ยังดี แต่หลักที่มาเนี่ยมันตรง ไม่ว่าจะเป็นหลักหน่วย2งวดหลักสิบงวดล่าสุดมันตรงกัน สิเฮ็ดจังใดเนาะบาทนี่คุณพ่อคุณแม่ ขั้นจับทางใดนี่นะครับ FC ขั้นจับทางเพิ่นใดนี่เด้อ เว้าคำเดียวว่ารวย ก็ถือว่าพี่เพิ่นกะแน่นอนอยู่นี่ครับ เพิ่นให้ตัวเลขมานะ ตามอีกงวดนี่ บุญนำโชคจังใดก็ตามอีกบ่พลาดแน่นอน แต่งวดนี้บุญนำโชคจะจอบเบิ่งก่อน งวดที่4นี่ที่พี่เพิ่นสิให้มาสิโทรตามพี่เพิ่นอยู่ สิจอบเบิ่งก่อนบัดนี้ ว่า สิมาหลักหน่วยหรือหลักสิบ หรือ สิสลับกัน จังใดกะค่อยถาเบิ่งครับจอบเบิ่งก่อนครับบุญนำโชคว่ามีประโยชน์แน่นอนครับเลขเพิ่นเนี่ย เลขลึกลับวงในเนี่ย3 งวดแล้ว3 งวดที่ให้มาเนี่ย2ตัวมาตัวจริงๆมันอาจสิบ่ถืกดอกครับแต่มันมีประโยชน์บุญนำโชคว่านะ ต้องหา ต้องซอยกัน ต้องซอยกันวิจัย ซอยกัน หาข้อมูลนำข้อมูลดีๆมา ประกบใส่เลขเพิ่นนี่ สิเป็นนักวิจัยตั้งแต่งวด นี้ละ งวดต่อไปนี่ สิวิจัยให้ FC ซอยวิจัยนำมาปวดหัวใส่กันปวดหัวนำกันนะครับ สงสัยมาตลอดเลยเป็นหยัง โอ้ อ้าวบ่เป็นหยัง เอาไหมจังใดก็ต้องตามไหม บ่พลาดแน่นอนเลขพี่เพิ่นเนี่ย โทรคุยกันอยู่พี่เพิ่นก็ดีดี บุญนำโชคสั่นสิส่งไอ้ปลาหมึกแห้งสิส่งนั่นนี่มาให้กินเด้อโอ้ยขอบคุณพี่เพิ่นนะครับ โอ้ย พี่เพิ่นก็ใจดีอยู่ขอเลขพี่ ผมขอเลข ที่สิให้ทาง FC ไปเป็นแนวทางนะครับอ๋อได้บุญนำโชคได้เลย เดี๋ยวพี่จัดให้นะเนี่ย แต่กะอย่าลืมนะครับ สิมาบอกให้ผมตามตอนนี้ก็ตามบ่ได้นะครับเพราะว่าพี่เพิ่นสิปล่อยเลขนะ วันหวยออกนะครับก่อน 10 โมงนะครับ พี่เขาจะปล่อยเลข วันหวยออกก่อน 10 โมงนะครับถึงจะรู้ว่าพี่เขาจะปล่อยตัวเลขไหนออกมา แต่มีประโยชน์แน่นอนนะครับ FC สำหรับเลขลึกลับวงใน นี่ล่ะ เอา บาดนี้กาสิขอบคุณ FC ครับ ที่รับชมรับเบิ่งคลิปนี้จนจบ คลิปหน้าบุญนำโชคว่าสิไปตาม ถ้าฟังอันนี้นะครับผม ปูว่าสิไปหาปูอุดร ว่าสิหายไปหาปูวัดป่าอุดร ว่าปูเนี่ยสิมีแนวทางจังใดมาฝากมาตอนสิขี่รถเลนไปเรื่อยๆนี่ละ บ่ไกลดอกไปกลับก็100 โลอยู่ เอาก็ฝากติดตามกันไว้ดีครับคลิปนี้กับบ่มีหยังแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ